สวัสดีครับ นี่เป็น EP 4 นะครับ ที่ผมออกมาพูดวันนี้ 1 2 3 ไม่รู้มีใครติดตามบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ที่ผมคุยในเรื่องของที่กันจอมพลังนะ เอาเครื่องเสียงไปเปิด ครับที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วนะ เป็นเสียงหลอนเสียงอะไรเนี่ย ผมบอกว่าเขาก็ทำถูกต้องนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าเข้าข้าง อินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรนะฮะแต่ว่าเขาทำถูกต้องเพราะอะไรทำในแผ่นดินเราเพื่อขับไล่ คนที่ลุกลานแผ่นดินเรานะครับ ย้ำนะครับ แผ่นดินไทยคือแผ่นดินเรา เขาเข้ามาลุกล้ำ ทหารก็แล้ว ยื่นเอกสารก็แล้ว เจรจาก็แล้ว เขาทำอะไรไหม เขาก็ไม่ทำอะไร ที่ทำแบบนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับ จนว่าทำให้เขาหลอนไป แล้วที่ นักสิทธิ์มาพูดว่าโอ๊ยทำไม่ถูกต้องมีสิทธิ์อะไรถึงไม่ทำแบบนั้นนะผมไม่เอ่ยชื่อนะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยใครๆก็รู้แล้วว่าชื่ออะไรนะ ผมบอกว่าคุณเนี่ยไม่เข้าข้างประเทศไทยเลยคุณนะเข้าข้างเขมรนะ 80% จากที่ผมฟังมานะ ให้น้ำหนักไปทางเขมรแล้วให้เขาไปทำเป็นข้ออ้างที่คุณพูดเนี่ยทำให้ประเทศไทยเสียเสียเพราะใครเสียเพราะคุณเขาทำกันทำเขาไม่เสียอยู่แล้ว แต่คุณนะมาพูดแป๊บเดียวอ่ะคุณทำให้เนี่ยประเทศไทยเสียไปเลยนะคิดให้มากๆ ถ้าบ้านคุณโดนลุกลานนะผมถามคุณยังใจดีกับ เขาอยู่ไหมกับคนข้างบ้านอยู่ไหมถ้าคนข้างบ้านเขามาลุกลานบ้านคุณนะคิดให้เยอะๆเอาหัวแม่ตีนคิดนะครับเพราะตอนนี้หัวสมองเนี่ยคิดไม่ได้แล้ว นะก่อนจะพูดอะไรอะนะครับแล้วดูดิที่กันก็ทำทุกอย่างอยู่แนวหน้าทุกอย่างอะผมเห็นตั้งแต่แรกๆเลยกันเนี่ยเขาช่วยนู่นช่วยเนี่ยจากหน้าใสๆตอนนี้สิวขึ้นนะผมสังเกตแล้วสิวกันขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะเขาทำเพื่อใครอะเพื่อคนไทยเพื่อประเทศชาติ ไม่ใช่ทำให้เพื่อความสนุกส่วนตัวมันไม่ใช่ นะแล้วระดับนี้เขาคิดแล้วแหละที่เขาทำ นะครับไม่ใช่โดยทำโดยพลการฝากด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับที่บอกว่า จะให้ทำเนี่ย เป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิงไทยกัมพูชา ผมฝากเลยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศถ้าคุณไปวันนั้นคุณถามทรัมป์เลยนะว่ายังจำเหตุการณ์นายวันวันได้ไหม เดือน 9วันที่ 11อ่ะ ที่สหรัฐอ่ะโดนโจมตีโดยผู้ก่อการร้ายและประชากรเขาตายอ่ะ ผมถามสหรัฐเขาอยู่นิ่งไหมไม่นะครับ ถือว่าประชาชนเขาตายเนี่ย เขาก็เอาคืนหนักเห็นไหมฮะเขาตามล่าอุสมะบินลาดินสุดท้ายก็โดนยิงตาย ในเมื่อคุณบอกว่า ฮุนเซนเป็นอาชญากรสงครามทำไมคุณไม่จัดการมันล่ะ มันทำให้ประชาชนตายมา กี่คนเด็กไร้เดียงสาเด็กตัวเล็กๆไม่รู้เรื่องอะไรก็ต้องมาตายทหารขาขาดไปกี่คนในเซเว่น